เมามังงะ
รีบๆไปทางหนีไฟกันเถอะฮิโยโนะ ไม่นะทางหนีไฟนะ อิจิกะซังอิจิกะซังอิจิกะซังไม่นะ ไม่ ฝันเหรอ ฝันบ้าอะไรกัน ความฝันมันเหลือทิ้งไว้เพียงแค่ความรู้สึกขมขื่นที่ไม่อาจจะนึกย้อนกลับไปได้ หลายครั้งที่ฉันฝัน แต่ก็ไม่เคยจำมันได้เลยสักครั้ง จนกระทั่งตอนนี้ เหงื่อที่ออกมามากขนาดนี้ แถมยังรู้สึกแน่นที่หน้าอกอีก นี่มันคงไม่ใช่ฝันที่ดีแน่ หรือว่ามันเป็นความทรงจำในวาระสุดท้ายของฮิโยโนะกันนะ ความเจ็บปวดที่อัดอั้นอยู่ข้างในอกฉัน มันต้องเกิดจากความเสียใจของเธอแน่ หรือว่าบางทีมันอาจเกิดจากความรู้สึกผิด ที่ฉันไม่สามารถใช้ชีวิตของตัวเองได้อย่างเต็มที่กันนะ ยังไงก็เถอะตอนนี้ ฉันได้รับโอกาสครั้งที่สองของชีวิตแล้ว เพราะงั้นครั้งนี้ ฉันจะใช้ชีวิตให้คุ้ม ฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องตาย เหมือนอย่างในเกมเด็ดขาด อะสวยแล้วไง วันนี้มีบรรยายเกี่ยวกับการไปตั้งแคมป์ด้วยนี่นะ ใส่แล้ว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  การเข้าค่ายนอกสถานที่ของสถาบันเป็นกิจกรรมที่สำคัญมาก ซึ่งจะทำให้นักเรียนกลุ่มใหญ่ไปอยู่ที่พักบนภูเขาในช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วง นั่นก็เพื่อทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ถึงความยากลำบากและความงดงามในการใช้ชีวิตร่วมกัน เซซิเลียและนักเรียนปีที่สองได้มาถึงที่ภูเขาของการเข้าค่ายนอกสถานที่ การเดินทางมาที่นี่ครั้งนี้ใช้เวลาร่วมสามชั่วโมงโดยรถม้า ทำไมถึงเป็นแบบนี้
งั้นนายก็เป็นรูมเมทของฉันสินะ เอาเถอะ อย่างน้อยนายก็ดีกว่าคนแปลกหน้าแล้วนะ
บัดซบที่สุดเลย ทุกอย่างมันเริ่มขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ที่พักนี้เป็นสถานที่อำนวยความสะดวกแบบส่วนรวมขนาดใหญ่ เหมือนกับโรงแรมทั่วๆไป เดิมทีแล้วห้องพักพวกนี้ถูกออกแบบมาสำหรับรองรับแขกได้แค่หนึ่งคนต่อหนึ่งห้อง แต่ด้วยจำนวนของนักเรียนชายที่มันมีมากจนเกินไปทำให้ต้องมีบางคนต้องแชร์ห้องกันอยู่ และด้วยเหตุผลนี้ก็เลยมีการจับฉลากกันเกิดขึ้น แล้วหวยก็ดันมาออกที่ฉันซะได้ หวยแบบนี้ใครจะอยากไปได้กันฟะ มีคนเป็นร้อยเป็นพันไหนจับไม่ได้ แต่ดันมาจับได้คู่กับออสการ์เนี่ยนะ ลำพังแค่แต่งตัวเป็นผู้ชาย มันก็ลำบากมากพออยู่แล้วไม่ใช่หรือไง จะโชคดีอะไรปานนั้น
นี่เซซิน นายเป็นอะไรหรือเปล่า หน้าดูซีดๆนะ
อ้าว เจ็ด
หรือว่านายกำลังประหม่าที่ได้อยู่ห้องเดียวกับฝ่าบาทงั้นเหรอ
ก็แบบว่า
อยากแลกห้องกับฉันไหม
ได้จริงเหรอ
พอดีว่าฉันมีหลายเรื่องที่อยากจะคุยกับฝ่าบาทนะ
เจ็ดคงได้อยู่ห้องเดี่ยวแน่เลย ถ้าฉันแลกห้องกับเขา ฉันก็จะปลอดภัย งั้นก็รบกวนด้วย เอ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เรื่องแบบนี้ฉันจะทำให้มันเกิดขึ้นไม่ได้เด็ดขาดเลย ระหว่างที่เข้าค่ายนอกสถานที่อยู่นี้ลีแอนกับเจดจะมีอีเวนต์โรแมนติกที่พลาดไม่ได้อยู่ และมันก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าเจดจะต้องได้อยู่ห้องเดี่ยวนี่สิ ในเกมมีการจับฉลากห้องกันเกิดขึ้น และการที่เจดจะได้อยู่ห้องเดี่ยวหรือห้องคู่นั้น มันก็ขึ้นอยู่กับค่าระดับความสัมพันธ์ ระหว่างลีแอนกับเจด เพราะว่าถ้าค่าระดับความสัมพันธ์ไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดไว้แล้วก็เจดก็จะได้อยู่ห้องกับคนอื่น และนั่นมันก็หมายความว่าอีเวนต์โรแมนติกนั้นมันจะไม่เกิดขึ้น อืมอืมไม่เป็นไร เซซิม ฉันตัดสินใจมาเข้าค่ายครั้งนี้ ก็เพราะอยากมาดูความรักที่กำลังเบ่งบานของเจดกับลีแอน ไม่ได้มาเพื่อจะขัดขวางมันสักหน่อย ฉันก็ชอบออสการ์เหมือนกันนะ เพราะงั้นไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณนะ
อ้าว งั้นเหรอ ถ้าเปลี่ยนใจแล้วก็มาบอกฉันได้ตลอดเลยนะ ไปละ
เขาเป็นคนดีเหมือนในเกมเลย หวังว่าความรักของเขากับรีแอนจะผ่านไปด้วยดีนะ เฮ้อ ฉันทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยสินะ ช่วยไม่ได้ก็มันไม่มีทางเลือกนี่นะ เห็นเขาบอกกันว่าในห้องมีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีฝักบัวด้วยสินะ และถึงจะมีแค่เตียงเดียว แต่ฉันก็ไม่นอนกับหมอนั่นแน่ ไม่ว่าจะหนึ่งคืน หรือสองคืนก็ตาม ฉันก็ไม่หวั่น คนสมองทึบอย่างหมอนั่นนะ ฉันหลอกได้สบายอยู่แล้ว นี่ห้องของเราสินะ เล็กกว่าที่คิดเยอะเลยนี่นะ นี่มันห้องเดี่ยวจริงๆด้วยสิ แถมยังเป็นเตียงสองชั้นอีก ในชาติก่อนของฉัน นี่ไม่เรียกว่าห้องเดี่ยวในโรงแรมหรอกนี่ยะ ถึงมันจะเป็นห้องพักของโรงเรียน แต่นี่มันก็เล็กไปหน่อยไหม ตู้เสื้อผ้าก็เล็ก ทำมาให้โดเรมอนอยู่หรือไง จะทำยังไงดีล่ะ อย่าบอกนะว่า ฉันไม่สามารถถอดผ้าพันหน้าอกได้น่ะ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
หึ เมื่อกี้ได้พูดอะไรหรือเปล่า
เปล่านี่ ไม่มี ผ้าม่านแค่นี้ มันจะพอเก็บความเป็นส่วนตัวได้อยู่ไหมนะ อาจจะถอดวิกนอนได้อยู่ละมั้ง เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ไว้ค่อยคิดทีหลังละกัน ที่สำคัญกว่านั้นคือ ตอนนี้ต้องมีสมาธิกับการช่วยเหลือลีแอนแล้วก็เจด อืม เอาล่ะ